ในเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบสาม ที่โรงแรมแห่งหนึ่งในเขตฮานอของเมืองซัปโปโรจังหวัดฮอกไกโดพบศพชายหัวขาด ซึ่งกรณีนี้สร้างความตกใจให้แก่ผู้คนมากที่สุด เพราะหลังจากนั้นมีการพลิกผันหลายครั้ง และการตัดสินความดีและความชั่วของคดีนี้ ก็มีหลายคิดเห็นที่นี่ คือหนึ่งในสามเขตที่มีชื่อเสียงของย่านโคมแดงของญี่ปุ่น ในตอนกลางวันถนนดูธรรมดา แต่ตอนกลางคืนกลับคึกคักด้วยเสียงเพลงและกิจกรรมต่างๆ เรื่องราวที่เราจะเล่าคือคดีที่เกิดขึ้นในโรงแรมที่มีชื่อว่า Lest ที่นี่ ในวันที่ สอง กรกฎาคมแอลทอนอีสามเวลา สิบห้านั้น ลูกค้าห้องหมายเลขสาวเซงฟองของโรงแรมยังไม่เช็คเอาท์ ทีมงานจึงโทรศัพท์ไปยังห้อง แต่ไม่สามารถติดต่อได้ จึงต้องใช้กุญแจสำรองเพื่อเปิดประตูเข้าไป และพบกับภาพที่น่าสยดสยองและแปลกประหลาดภายในห้องน้ำ มีผู้หญิงเปลือยกายคุกเข่าหน้ากระบอกอ่างอาบน้ำท่าทางเหมือนเธอก้มหน้าลงจนแทบไม่มีการเคลื่อนไหว พนักงานได้รับความตกใจจึงไม่กล้าเข้าไปดูใกล้ใจรีบออกจากห้องไป และรายงานให้หัวหน้าทราบก่อนจะโทรแจ้งตำรวจทันที ประมาณ ยี่สิบ นาทีต่อมาทั้งตำรวจและแพทย์นิติเวชมาถึงที่เกิดเหตุ เมื่อพวกเขาเข้าไปในห้องน้ำและตรวจสอบและกระเต พวกเขาก็ต้องหยุดหายใจ เพราะสิ่งที่เห็นไม่ใช่ผู้หญิง แต่มันคือผู้ชายและศีรษะของเขาก็ไม่ได้ต่ำลง อย่างที่พนักงานคิด นอกจากนี้ยังมีบาดแผลหลายแห่งทั่วร่างกาย จนทำให้เสียเลือดมากจนช็อกเสียชีวิต บาดแผลร้ายแรงถึงปอดและส่วนศีรษะนั้นถูกตัดออกหลังจากเสียชีวิตแล้ว ส่วนเหตุที่พนักงานเข้าใจว่าเป็นผู้หญิง เพราะพวกเขาจำได้ว่าในตอนที่เข้าพักมีผู้หญิงสองคนเข้าไปห้องนั้น การตรวจสอบห้องทั้งหมด พบว่าห้องนั้นสะอาดและเรียบร้อย ไม่มีร่องรอยการต่อสู้หรือเลือดในห้องน้ำแม้ว่าจะพบลายนิ้วมือหลายจุด แต่ด้วยระบบที่ให้ความสำคัญ อับความเป็นส่วนตัวของลูกค้า และไม่ต้องลงทะเบียนข้อมูลจริงเมื่อเช็คอินทำให้ยากที่จะระบุเจ้าของลายนิ้วมือในตอนนี้ นอกจากศพชายหัวขาดนี้ แล้วยังไม่มีของที่สามารถยืนยันตัวตนของเขาได้ คาดว่าอาจถูกฆาตกรเอาไปทั้งหมด หลังจากก่อเหตุแล้ว ในเหตุการณ์ครั้งนี้ ตำรวจต้องพยายามหาหลักฐานจากการตรวจสอบแผนกต้อนรับ และกล้องวงจรปิดของโรงแรม ตามที่พนักงานแผนกต้อนรับจำได้ ในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ประมาณเวลา ยี่สิบสอง สี่หนึ่ง ผู้เสียหายพร้อมกับหญิงสาวคนหนึ่งได้ทำการเช็คอินที่โรงแรม ผู้เสียหาย ดูเหมือนจะอายุไม่เยอะ แต่งหน้าเข้มใส่เสื้อครอบสีเงินและกระโปรงสั้น เนื่องจากไม่ต้องแสดงเอกสารพนักงาน จึงเข้าใจผิด คิดว่าเธอเป็นผู้หญิง อายุประมาณ ยี่สิบ ปี สวมหมวกสีดำ และหน้ากากใส่เสื้อผ้าครับ และมีรูปร่างผอมสูง ประมาณเมตรห้าสิบถึงหกสิบเซนติเมตร โรงแรมในย่านนี้มีคู่รักเพศเดียวกันเข้าพักบ่อยจัง สำหรับพนักงานจึงไม่ได้สนใจอะไร และดำเนินการเช็คอินให้พวกเขาอย่างรวดเร็ว จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิด พบว่าหญิงสาวที่สวมเสื้อขาวและกางเกงคล้ายกระโปรง หมวกที่มีชายปิดเผยผมทองสองเส้น ลากกระเป๋าเดินทางขนาดใหญ่สีดำ ดูเหมือนเธอกับผู้เสียหายได้ตกลงกันแล้วที่จะมาเปิดห้องโรงแรม ไม่ใช่การตัดสินใจทันทีที่เกิดขึ้น หลังจากที่ทั้งสองเข้าพักได้ไม่กี่ชั่วโมง หญิงสาวโทรศัพท์หาพนักงานแผนกต้อนรับและบอกว่าจะออกไปก่อน เวลาประมาณองสองนงเนกล้องวงจรปิดจับภาพเธอกำลังลากกระเป๋าเดินทางขนาดใหญ่เดินออกจากโรงแรม โดยที่ตอนนี้เธอเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นเสื้อคลุมสีดำและมีเป้สะพายหลังสีดำ หลังจากที่เธอออกไปแล้ว จนกระทั่งพบศพก็ไม่มีคนอื่นเข้ามาในห้อง of small อีกกล้องวงจรปิดแสดงให้เห็นว่าหญิงสาวออกจากประตูโรงแรม แล้วเดินไปทางขวา ก่อนจะหยุดที่ประตูที่จอดรถของโรงแรม มองไปรอบๆและจากนั้นเธอก็กลับมาที่เดิมและเดินไปทางด้านซ้ายของโรงแรม จนกระทั่งหายไปจากจากขอบเขตการทับ ตำรวจส่งกำลังเจ้าหน้าที่ดอมปซีฟคนเข้าร่วมในการสอบสวน และหลังจากออกจากเขตของกล้องวงจรปิดของโรงแรม พวกเขาพยายามหาความคืบหน้าจากกล้องวงจรปิดของร้านค้าบนถนน แต่หญิงสาวดูเหมือนตั้งใจหลบหลีกกล้องเหล่านั้น จนกระทั่งวันที่ สาม กรกฎาคม พวกเขาจึงพบเห็นเธอในมุมหนึ่งของกล้องวงจรปิดในร้านค้า เวลาคงสองหรือห้ามนี้ ของวันที่ สอง กรกฎาคม หญิงสาวขึ้นรถยนต์สีเงินที่จอดอยู่บนถนนห่างจากโรงแรมไปประมาณสองร้อยเมตร หลังจากที่ได้เบาะแสสำคัญนี้ ตำรวจรีบตรวจสอบข้อมูลทะเบียนรถ จนพบว่าเจ้าของรถคือนางทามุระยุนะ อายุ ห้าสิบเก้า ปี ซึ่งเป็นนักจิตวิทยาและมีลูกสาว อายุ สี่สิบเก้า ปี ชื่อทามุระยุนะ ซึ่งลักษณะตรงกับคำบรรยายจากพนักงานแผนกต้อนรับว่าเธอเหมือนกับหญิงสาวที่มาพร้อมกับผู้เสียหายในวันนั้น ขณะเดียวกันการสอบสวนข้อมูลเกี่ยวกับตัวผู้เสียหายก็มีความคืบหน้าในช่วงเย็นของวันที่สามกรกฎาคม ภรรยาของชาย ชื่อพักอิน จี อายุประมาณ หกสิบ ปีได้แจ้งความกับตำรวจว่า สามีของเธอหายตัวไปหลังจากเลิกงานในวันที่หนึ่งกรกฎาคม เธอสอบถามเพื่อนร่วมงานของสามี แต่ก็ไม่มีใครรู้ว่าเขาหายไปที่ไหน เมืองฮเวิง ซึ่งอยู่ห่างจากซัปโปโปรไปโดยรถยนต์ประมาณหนึ่งชั่วโมง หลังจากการสืบสวนพบว่าพักอินจีได้ขับรถไปยังบาร์ในซัปโปรหลังเลิกงาน ในวันที่เอ็ดกรกฎาคม และเข้าร่วมงานปาร์ตี้ในบาร์ ซึ่งห่างจากโรงแรมที่เกิดเหตุประมาณตองตะห้าสิบเมตร ตำรวจสงสัยว่าเหตุการณ์ฆาตกรรมนี้อาจเชื่อมโยงกัน จึงจึงสอบถามภรรยาของพักอินจีเกี่ยวกับลักษณะพิเศษของเขา คือทราบว่าเขาเคยผ่าตัดไส้ติ่ง และมีแผลเป็นที่ท้องด้านซ้ายใต้สะดือ เมื่อตรวจสอบกับสอบพบว่าเข้ากันได้กับคำบรรยาย จึงขับรถไปยังบ้านของเธอ เพื่อเก็บลายนิ้วมือและยืนยันได้ว่า ศพที่โรงแรมคือพักอินจีที่หายตัวไปจริงๆ ในตอนนี้เกิดการพลิกผันในกระแสสาธารณะครั้งแรกขึ้น พักอินจีอายุ หกสิบสอง ปี เป็นพนักงานในโรงงานวัสดุก่อสร้างในโรม ที่ได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงานและลูกค้า ด้วยความขยันและซื่อสัตย์ เขายังได้รับความเคารพจากเพื่อนบ้าน สามารถกล่าวได้ว่า เขาแทบจะไม่มีความคิดเห็นเชิงลบจากคนรอบข้าง แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็คือ เมื่อถึงกลางคืน เขาจะเปลี่ยนไปเป็นอีกคนหนึ่ง จากคำบอกเล่าของคนที่เข้าร่วมงานแต่งตัวในคืนนั้น เขาค่อนข้างเป็นที่รู้จักในวงการนี้ และหลายคนเรียกเขาว่า จอมทัพ หรือเพื่อนเล็ก เขาเริ่มเข้าร่วมงานแต่งตัวตั้งแต่ เจ็ดแปด ปีที่แล้ว โดยแต่งตัวเลียนแบบตัวละครอนิเมะหรือผู้หญิงที่สวยงาม โดยที่ในสภาพที่แต่งตัวแล้ว เขาดูอ่อนเยาว์กว่าจริงๆ หลายปีน่าจะเป็นเพราะเขาต้องการใช้การแต่งตัวนี้เพื่อระบายความเครียดจากการทำงาน เขาเกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่เมืองอุเอะเทะในครอบครัวที่ธรรมดาหลังจากโตแล้ว เขาแต่งงานกับภรรยาที่เคยทำงานร่วมกัน และมีลูกชายสองคน แต่ด้วยสุขภาพที่ไม่ดี ภรรยาต้องดูแลลูกทั้งสอง จึงทำให้เขาล้มป่วย และต้องขอความช่วยเหลือจากพ่อแม่ จนกระทั่งลูกโตขึ้น และสุขภาพดีขึ้น พวกเขาจึงย้ายออกมาอยู่กันเอง ลูกโตแล้ว และออกไปทำงานนอกบ้าน ส่วนพักอินจีก็เผชิญกับวิกฤตกลางคน เขากับภรรยาอยู่ภายใต้หลังคาเดียวกัน แต่แย่กับการใช้ชีวิตในวันหยุดสุดสัปดาห์ พักอินจีจะไปดื่มเหล้านอกบ้าน และพ่อแม่ของเขาก็ป่วยเป็นโรคอัลไซเมอร์ จนต้องไปอยู่ในบ้านพักคนชราบางครั้ง พ่อแม่ไม่สามารถจำเขาได้ ทำให้เขารู้สึกเสียใจ ดังนั้นในกระแสสาธารณะนี้ คนส่วนใหญ่เชื่อว่าพักอินจีเป็นผู้ชายที่มีความสนใจในเพศเดียวกัน ซึ่งกำลังอยู่ในกระแสการเข้าใจ แอล จี บี ที ของญี่ปุ่น และหลายคนก็พูดถึงพักอินจีว่าเขาคือชายกลางคนที่ทำหน้าที่ดูแลครอบครัวและงานในตอนกลางวัน แต่กลับกลายเป็นตัวตนที่แท้จริงในตอนกลางคืน ที่เขาได้ปลดปล่อยตัวเอง แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นคือ ถ้าพักอินจีเป็นคนรักเพศเดียวกัน ผู้ที่ไปโรงแรมกับเขาควรจะเป็นชายแท้ ไม่ใช่หญิงสาวอย่างทามามุระยูไน ที่แท้จริงแล้วพักอินจีหลงใหลในเรื่องการแต่งตัว แต่นี่ก็แค่ความชอบส่วนตัวของเขา ส่วนความสนใจทางเพศยังคงเหมือนผู้ชายทั่วไป คือชอบผู้หญิงโดยเฉพาะผู้หญิงสาวใต้ เนื่องจากเขาสูงไม่ถึงเองเต็มเจ็ดเมตร และแต่งหน้าอย่างประณีต ดังนั้นผู้หญิงไม่เคยรู้ว่าเขาคือผู้ชาย พวกเธอจึงคิดว่าเขาคือผู้หญิงตัวใหญ่ ดังนั้นพวกเธอจึงไม่ระมัดระวัง หลังจากงานปาร์ตี้จบลงเขามักจะเสนอให้สาวๆไปโรงแรม เพื่อแบ่งห้องนอนในตอนกลางคืน ซึ่งสาวหลายคนจะยินดีรับข้อเสนอเนื่องจากพวกเธอไว้วางใจในเพศเดียวกันในปี สองพันสิบเก้า สาวคนหนึ่งได้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวว่า เพื่อนของเธอเคยคุยกับพักกินจีที่บาร์ตอนแรก เธอไม่เคยรู้ว่าเขาคือผู้ชาย พักกินจีพูดคุยเหมือนพี่สาว แต่ภายหลังเธอสังเกตเห็นว่าเขามักจะมองเธอจากบนลงล่าง ชมเชยรูปลักษณ์และสัดส่วนของเธอ แต่สายตาของเขาเต็มไปด้วยความก้าวร้าวเหมือนสัตว์ที่กำลังล่าเหยื่อ ดังนั้น เธอจึงขอตัวไปห้องน้ำเพื่อหลีกเลี่ยงพักอินจี แต่เขาก็ตามไปจนถึงหน้าห้องน้ำ ดังนั้นกระแสสาธารณะเริ่มกลับมามีคำถามเกี่ยวกับตัวตนของทามามูยูไน หลังจากที่วิธีการฆาตกรรมในคดีนี้แสดงถึงความโหดร้ายทำให้เกิดกระแสข่าวลือมากมายในญี่ปุ่น รวมถึงการกล่าวว่าเธอเป็นหญิงขายบริการ หรือแม้กระทั่งบางคนสงสัยว่าอาจจะเป็นของพักอินจี ตามการสอบสวนของตำรวจ พวกเขาพบว่าในวันเกิดเหตุทามามุระยูไนได้ไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตใกล้บ้านเพื่อซื้อลูกบาศก์ซึ่งใช้ในการฆาตกรรม มีด กุญแจมือเล่นและกระเป๋าสีดำ ซึ่งดูเหมือนเธอจะเตรียมอุปกรณ์ทั้งหมดไว้ล่วงหน้าในวันเกิดเหตุ หลังจากที่ฆาตกรรมเกิดขึ้น พ่อของเธอทามะมุราชูได้ไปซื้อน้ำฝนที่ร้านค้าในซัปโปโร ต่อมาทั้งพ่อและลูกไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตอีกครั้งเพื่อซื้อลูกบาศก์ และหลังจากนั้น พวกเขาก็ซื้อถุงน้ำแข็งขนาดใหญ่จากการสืบสวน ต่อมาตำรวจได้บุกตรวจบ้านของทามามุระในวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม พวกเขาพบว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านสามชั้นที่สร้างขึ้นในปีแสงทางรินซีในเขตหลังเบะของซัปโปโร เป็นบ้านที่มีโครงสร้างที่ค่อนข้างแข็งแรง แตกต่างจากบ้านไม้ในญี่ปุ่นโดยทั่วไป ซึ่งบ้านของทามามุระดูเหมือนจะสะท้อนถึงสถานะทางเศรษฐกิจที่ดี เมื่อเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนเคาะประตูบ้านหลังใหญ่ของครอบครัวทามามุระกลิ่นเหม็นเน่าก็พุ่งเข้ามาทันที ชั้นล่างเต็มไปด้วยกล่องกระดาษหลายใบ ต่อมาพวกเขาขึ้นไปชั้นสองของบ้าน และพบถุงพลาสติกที่น่าสงสัยในห้องน้ำ เมื่อเปิดถุงออกพบมนุษย์ที่เริ่มเน่าเสียจากการสันนิษฐานของแพทย์ นิติวิทยาศาสตร์ พบว่าอวัยวะส่วนนี้ถูกเก็บไว้ที่นั่นมานานเกือบเดือนแล้ว และจากฟันที่เหลืออยู่จึงสามารถยืนยันได้ว่าเป็นหัวของพักอินจีที่เสียชีวิตขณะเดียวกัน ตำรวจยังพบเลื่อยสี่เล่มและมีดหลายสิบเล่มในบ้าน รวมทั้งกระเป๋าเดินทางสีดำที่คล้ายกับที่ผู้ต้องสงสัยถือในกล้องวงจรปิด เสื้อผ้ากระเป๋าสตางค์ใบขับขี่ และสิ่งของที่เปื้อนเลือดจำนวนมาก อักทั้งหมดถูกตำรวจค้นออกมาจากบ้านเป็นกล่อง รวมสี่สิบสองกล่อง ซึ่งจำนวนนี้เกือบจะเป็นสองเท่าของจำนวนกล่องที่พบในคดีอาญาทั่วไป นอกจากนี้ในคอมพิวเตอร์ของทามามุระยูไนพบว่า เธอค้นหาคำศัพท์เกี่ยวกับลายนิ้วมือ น้ำยาซักฟอก และสารฟอกขาว ก่อนเหตุการณ์เกิดขึ้น ในช่วงเวลาหลังจากการฆาตกรรมตั้งแต่ตีสองถึงสามโมงเย็นของวันนั้น โทรศัพท์มือถือของครอบครัวทั้งสามคนได้มีการค้นหาคำว่าและฆาตกรรมด้วย จากนั้นเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนจึงจับกลุ่มพ่อและลูกสาวในข้อหาฆาตกรรมและทำลายศพ เพราะพวกเขาสงสัยว่ายุนหญิงสาวที่มีรูปร่างผอมบางนี้ ไม่น่าจะสามารถทำการฆาตกรรมที่โหดเหี้ยมถึงขั้นตัดหัวได้ด้วยตัวเอง และในวันที่พ่อและลูกสาวถูกจับกุม แม่ของยูน หกสิบ ปี ทามามุระฮาโกะก็ถูกจับกุมโดยตำรวจด้วย นี่กลายเป็นคดีอาชญากรรมที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวทั้งสามคน ซึ่งทำให้ทุกคนยิ่งงงงวยว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทามามุระชูพ่อของยูไนเป็นหัวหน้าฝ่ายจิตเวชของโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง เขาจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยแพทย์อาซาฮิคาวะในปี หนึ่งเก้าแปดแปด โดยเริ่มเรียนสาขาศัลยศาสตร์ แต่ในปีที่สอง เนื่องจากเขามีอาการกลัวเลือด เขาจึงย้ายมาเรียนทางด้านจิตเวช เขาชื่นชอบการร้องเพลงในช่วงที่เรียนมหาวิทยาลัย และเคยก่อตั้งวงดนตรีขึ้น พร้อมเป็นมือกีตาร์และนักร้อง หลังจากที่ทำงานเขาก็ยังใช้เวลาว่างในการเข้าร่วมการแสดงของวงดนตรีต่างๆ เพื่อนร่วมงานและผู้ป่วย ต่างชื่นชมเขาในความสามารถในการทำงานที่ยอดเยี่ยม และการเป็นหมอที่มีความรับผิดชอบต่อสังคม เขามักจะเข้าร่วมการบรรยายเกี่ยวกับสุขภาพจิตและช่วยเหลือผู้ที่มีปัญหาทางจิต เขากับภรรยาฮาโกะมีความสัมพันธ์ที่ดีมากทั้งคู่ แต่งงานมามาหลายปีแล้ว และยังคงมีความเคารพซึ่งกันและกัน ฮาโกะมีความสนใจในการวาดภาพและทามามุระ ชูมักจะนำภาพของเธอไปอัปโหลดบนแพลตฟอร์มโซเชียลและเมื่อเธอเป็นผู้ หญิงที่มีความสนใจในการวาดภาพและพืชพันธุ์รวมถึงสัตว์ชนิดต่างๆ มักจะเห็นเธอในสวนหลังบ้านกำลังดูแลต้นไม้ ทามามุระยูไนคือลูกสาวคนเดียวของพวกเขา เกิดในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ที่ซัปโปโรจังหวัดฮอกไกโด ตั้งแต่เด็ก เธอได้รับการดูแลอย่างดีจากพ่อแม่ แต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ที่เธอเริ่มป่วยเป็นจิตเภท จากคำบอกเล่าของเพื่อนในโรงเรียนประถม เธอมักจะเป็นคนเงียบ แต่บางครั้งก็มีพฤติกรรมที่เอาแต่ใจและสภาพจิตใจไม่ค่อยคงที่ เธอเคยมีเหตุการณ์ที่ตามเพื่อนด้วย มีดขู่ว่าจะฆ่าเมื่อเพื่อนล้อเลียนการแต่งตัวของเธอ จากเหตุการณ์นั้น เธอต้องย้ายโรงเรียน แต่หลังจากนั้น เธอก็มักจะไม่ไปโรงเรียน หรือแม้แต่ตอนที่ไปโรงเรียนก็ไม่ค่อยพูดคุยกับคนอื่น นั่งเงียบอ่านการ์ตูนในช่วงวัยมัธยม เธอไม่ได้สอบเข้ามัธยมปลาย เพราะอาการป่วยดังนั้น พ่อแม่จึงส่งเธอไปโรงเรียน เอกชน แต่เธอก็ไม่สนใจที่จะไปกระทั่งจบการศึกษา เธอก็ยังคงอยู่ที่บ้านไม่ทำงานอย่างไร ก็ตามพ่อแม่ของเธอก็ไม่เคยบ่นเกี่ยวกับเธอเลย แต่กลับแสดงความรักและห่วงใยโดยเฉพาะในวันครบรอบอายุ ยี่สิบ ปีของเธอ แม่ของเธอไปที่ร้านเครื่องประดับชื่อดังเพื่อเลือกของขวัญให้เธอ แม้ว่าครอบครัวของทามามุระจะดูเหมือนครอบครัวที่อบอุ่นและมีความสุข แต่ในช่วงเดือนที่ผ่านมาเพื่อนบ้านเริ่มสังเกตเห็นบางอย่างที่ผิดปกติ ตั้งแต่เดือนก่อน พวกเขาไม่ได้เห็นฮาโกะไปดูแลต้นไม้ในสวนอีกแล้ว สวนเริ่มรกและเต็มไปด้วยกล่องและขยะ นอกจากนี้เมื่อทามามุระชูกลับมาจากที่ทำงาน เขามักจะออกมาจากบ้านในไม่กี่นาทีหลังจากกลับถึงบ้าน หรือบางครั้งก็จะไปนั่งกินบะหมี่หรือข้าวกล่องข้างนอก หรือไม่ก็ขับรถไปเพื่อนบ้าน เริ่มสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นในบ้านนี้ จนกระทั่งตำรวจมาสืบสวนและนำสิ่งของที่ส่งกลิ่นเหม็นออกมาจากนั้น เพื่อนบ้านก็เริ่มเข้าใจว่าทามามุระชูอาจจะไม่สามารถทนอยู่ร่วมกับหัวที่เน่าเปื่อยอยู่ในบ้านเดียวกันได้ทำไมหญิงสาวอายุ ยี่สิบเก้า ปีถึงทำการฆาตกรรมที่โหดร้ายเช่นนี้ พ่อของเธอมีส่วนเกี่ยวข้องไหม และทำไมครอบครัวถึงยอมรับพฤติกรรมของเธอ หลังจากที่สื่อรายงานเกี่ยวกับความผิดปกติในครอบครัวทามามุระ ผู้คนจำนวนมากเริ่มเชื่อว่าอาจจะเป็นคดีฆาตกรรมจากการสนองความต้องการของผู้ป่วยทางจิต และลูกสาวที่ป่วยทางจิตที่มีพฤติกรรมแปลกแท้เป็นการฆาตกรรมที่เกิดจากจิตใจที่พิสดารของหมอจิตเวช แต่ในขณะที่ทุกคนพยายามเชื่อมโยงเรื่องราวต่างๆ เข้าด้วยกัน เพื่อสร้างเรื่องราวที่มีเหตุผล ก็มีการพลิกผันอีกครั้ง ในระหว่างที่ทุกคนกำลังพยายามเชื่อมโยงคดีนี้ ปู่ของธรรมมุระยูนายได้เปิดเผยข้อมูลที่ทำให้สังคมช็อก เขาบอกว่าหลานสาวของเขาถูกพักอินจีข่มขืน และเขาก็ยอมรับว่าเขาไม่เคยแต่งงาน เพราะเกลียดผู้ชายอย่างรุนแรง วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมอคอนอิสซานธรรมมุระชูพ่อของยูไนพาลูกสาวไปร่วมงานปาร์ตี้ปิดร้านในคลับแห่งหนึ่ง ซึ่งพักอินจีก็เป็นแขกประจำของงานนี้ และในงานนี้ยูไนพบกับพักอินจี ซึ่งตอนนั้นยูนไม่รู้ว่าเขาคือผู้ชาย และคิดว่าเขาคือผู้หญิงที่น่ารัก จากคลิปวิดีโอที่ถ่ายในงาน ยูไนได้กอดพักอินจีที่แต่งตัวเป็นผู้หญิงและท่าทางสนิทสนมกัน ขณะที่พ่อของเธอนั่งอยู่ข้างหลัง และมองดูพวกเขาทั้งคู่เต้น หลังจากงานจบยูไนไม่ได้กลับบ้านกับพ่อ แต่กลับไปที่โรงแรมคู่รักกับพักอินจี เมื่อปิงที่เมื่อเธอถึงที่นั่น เธอจึงรู้ว่าเขาคือผู้ชาย และในวันถัดมาเมื่อกลับถึงบ้าน ยูนได้เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นในโรงแรมให้พ่อแม่ฟัง เธอไม่เพียงแต่ถูกพักอินจีข่มขืน แต่ยังถูกถ่ายคลิปด้วย หลังจากถูกจับ ยูนได้บอกกับตำรวจว่า เธอไม่ชอบ และไม่ยอมรับการสัมผัสจากผู้ชาย พฤติกรรมของพักอินจีทำให้เธอรู้สึกขยะแขยงและโกรธ และเธอรู้สึกแย่มากที่สิ่งที่เกิดขึ้นกับลูกสาวที่เธอรักมากมาย หลังจากนั้นครอบครัวธรรมมุระได้ไปหาพักอินจีเพื่อเตือนให้เขาหยุดยุ่งกับลูกสาวของพวกเขา และพักอินจีก็สาบานว่าจะหายไปจากชีวิตพวกเขา เพื่อไม่ให้เรื่องราวนี้เกิดความวุ่นวาย และหวังว่าลูกสาวจะไม่ต้องพบเจอกับเขาอีก ครอบครัวธรรมมุระจึงไม่ได้แจ้งความ แต่ไม่นานหลังจากนั้นพักอินจีได้กลับลำและใช้คลิปที่เขาถ่ายไว้ในการข่มขู่และชักชวนยูไนให้เข้าร่วมปาร์ตี้เปลี่ยนชุดในเดือนกรกฎาคมและชวนเธอไปนอนด้วย ตำรวจได้ค้นพบคลิปวิดีโอสองคลิปจากบ้านธรรมมุระ ในคลิปหนึ่ง พักอินจีกำลังนั่งคุกเข่าที่อ่างอาบน้ำในโรงแรม ถูกปิดตาและใส่กุญแจมือพลาสติก อยู่ในที่ใส่ถุงมือกำลังลูบหัวเขา พักอินจีดูเหมือนจะพอใจในสิ่งที่เกิดขึ้น ในตอนท้ายของคลิป พักอินจีที่สูญเสียการมองเห็น และไม่สามารถต่อต้านได้ ถูกยูไนแทงที่คอและปอดจนตาย จากนั้นยูไนก็ถือหัวของเขาเดินออกมาจากโรงแรมอย่างไม่รีบร้อน และพ่อของเธอก็ไปรับเธอและขับรถกลับบ้าน อีกคลิปหนึ่งที่น่าสยดสยองยิ่งกว่า เป็นการถ่ายทำในห้องน้ำของบ้านธรรมมุระ อยู่ในใส่ถุงมือทำลายหัวของพักอินจี ในขณะนั้นหัวยังไม่เน่า คลิปนี้ถูกถ่ายโดยพ่อของเธอ และแม่ของเธอฮาวกัวได้ยินคำขอของลูกสาวที่ต้องการบันทึกเหตุการณ์ดังกล่าว และขอให้สามีช่วยถ่าย หลังจากนั้นทั้งสามคนก็อาศัยอยู่ใต้หลังคาเดียวกันกับหัวของศัตรู ต้องทนกลิ่นเน่าของศพไปวันตัน จนกระทั่งตำรวจเข้าไปในบ้าน และเปิดเผยทุกอย่าง แต่เรื่องราวพัฒนาไปถึงจุดนี้ สื่อสังคมของญี่ปุ่นก็มีการเปลี่ยนแปลงทัศนคติอีกครั้ง จากการประณามฆาตกรกลายเป็นการเห็นใจครอบครัวของฆาตกร บางคนถึงกับบอกว่าการฆ่าพักกินจีอาจจะเข้าใจได้ และพ่อแม่ที่ปกป้องลูกสาวของตนก็ไม่น่าเป็นปัญหา อยู่ในที่ถูกจับกุมหลังจากนั้นก็ปฏิเสธที่จะรับสารภาพ และหลายครั้งได้ยืนยันกับตำรวจว่าเธอเป็นโรคจิตเภท และการฆ่าพักกินจีไม่ใช่เธอ แต่เป็นตัวตนอีกด้านหนึ่งของเธอ พ่อแม่ของเธอก็ปฏิเสธข้อกล่าวหาฆาตกรรม หรือไม่ก็เลือกที่จะไม่พูด ฮาโกะบอกว่าเธอเคยพยายามหยุดลูกสาวจากการทำผิดแต่ไม่สำเร็จ วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันยี่สิบสาม ศาลแขวงฮอกไกโดเพื่อให้การพิจารณาคดีนี้ดีขึ้นและชัดเจนขึ้น ได้อนุมัติคำร้องจากอัยการเมืองซัปโปโรให้ตรวจสอบการกักขังของครอบครัวทามามุระเป็นเวลา หก เดือน จนถึงปลายเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งเป็นการดำเนินการกักขังในระยะยาว โดยที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถตรวจสอบผู้ต้องสงสัยได้โดยตรง ซึ่งการดำเนินการนี้แทบจะไม่เคยเกิดขึ้นในญี่ปุ่นมาก่อน วันที่ หก มีนาคม สองพันยี่สิบสี่ อัยการสำนักงานอัยการท้องถิ่นซัปโปโรได้ฟ้องร้องยูในข้อหาฆาตกรรม และทำลาย ถือครองและทิ้งศพ พ่อของเธอ ทามามุระชู ถูกตั้งข้อหาช่วยเหลือและยุยงให้ฆ่าหรือทำลายทรัพย์ ขณะที่แม่ของเธอ ฮาโกะ ถูกตั้งข้อหาช่วยเหลือในการทิ้งและทำลายศพ ขณะนี้คดีนี้ยังคงอยู่ในการพิจารณา และผลการพิจารณาและรายละเอียดต่างๆ ยังคงเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ซึ่งทำให้ทุกคนจับตามองไปที่คดีนี้อย่างใกล้ชิด เพราะพัฒนาการของคดีที่เต็มไปด้วยการพลิกผันและซับซ้อน ทั้งในด้านจิตใจมนุษย์ จริยธรรม และกฎหมาย คดีนี้เริ่มต้นจากศพชายไม่มีหัวที่สร้างความตกใจลิสนามากมาย จนเมื่อการสืบสวนดำเนินไป ก็มีการพลิกผันเกิดขึ้นหลายครั้ง ไม่ว่าจะเป็นการรับรู้เกี่ยวกับตัวเหยื่อ การเปิดเผยความลับที่ซ่อนอยู่ในครอบครัวที่ดูเหมือนจะมีความสงบสุข และสุดท้าย กลายเป็นการเห็นใจฆาตกรจากการกระทำของเหยื่อ ที่อาจมีการละเมิด ทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นถึงความซับซ้อนของจิตใจมนุษย์ ความคลุมเครือในเรื่องการตัดสินทางจริยธรรม และความระมัดระวังในการตัดสินในกรณีพิเศษของระบบกฎหมาย เราจะติดตามพัฒนาการของคดีนี้ต่อไป และดูว่ากฎหมายจะตัดสินคดีนี้อย่างไร